ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้นั่นเองการเมืองคือการแสวงหาอำนาจนักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจอำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง สวัสดีครับผมกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องของส่วยในประเทศไทยนะครับตอนนี้ก็เริ่มชัดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊งสแกมเมอร์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพนันออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของส่วยที่พันกันอีลุงตุงนางเต็มไปหมด
เนี่ย มันมีชื่อเส้นทางการเงินที่โอนจากเว็บพนันไปยังภรรยาของท่านต่อศักดิ์พี่ชายพี่สาวของท่านต่อศักดิ์แล้วท่านเอาเข้ากตรไป ไปตรวจสอบผบตรเองได้อย่างไรนะครับท่านต้องเอาเรื่องนี้ โดยนายกรัฐมนตรีจะต้องสั่งตั้งกรรมการ สืบสวนสอบสวนวินัยในส่วนของสำนักนายก แต่เอาไปให้คนที่ถูกกล่าวหาไปตรวจสอบเองนะก็ไปร่วมมือกันได้อย่างไรผมจะเล่ารายละเอียด เต็มที่นะครับนะเพื่ออะไรครับ เพื่อจะให้องค์กรเนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมเนี่ยนะครับนะ ดีเสียทีเพราะอะไรครับ ผมต้องกราบเรียนว่า ผมไม่ได้ว่าองค์กรอาชญากรรมทั้งองค์กรนะผมพูดต่อท้ายว่านะตำรวจมีดีและไม่ดีนะครับเราจะปล่อยให้ตำรวจสองร้อยกว่าคนเนี่ยมาทำให้ตำรวจ สองแสน กว่าคนเสียหายได้อย่างไร
อ่าอันนี้ชุดแรกจาก
ฮะ
บิ๊กโจ๊กนะฮะ
ครับ
หลังจากนั้นเปิดตัว
ขึ้นมาเนี่ยบางท่านผมรู้จัก รู้จักให้แต่จบเลยหน้าที่เขาคือเก็บเงินครับผมพูดตรงๆเลยนะครับและก็เติบโตในเส้นทางการเงินไอ้สิ่งตรงนี้ครับเราจะปล่อยให้คนประเภทนี้ครับที่มีตั๋ววิ่งเต้นเส้นสายเก็บตังค์ให้ผู้บังคับบัญชาเติบโตจริงหรอครับเออผมเป็นเอ่อพวกท่านนะครับเป็นรุ่นพี่ผมแล้วก็ผมเป็นแฟนคลับนะครับผมนับถือการทำงานของท่านนะครับผมอยากจะให้ท่านนะครับใช้โอกาสนี้ครับในการชำระบ้านของเราครับองค์กรตำรวจของเราคือผมก็ไม่สบายใจเหมือนกันครับที่องค์กรตำรวจถูกกล่าวหานะครับว่าเป็นองค์กรอาชญากรรมนะครับแต่มันก็ปฏิเสธไม่ได้ครับในเมื่อมีข้าราชการตำรวจไปพัวพันนะครับในทางคดีผมไม่ก้าวล่วงนะครับผมเชื่อว่าถ้าพวกท่านนะครับทำงานอย่างจริงจังอ่ะมันมันเคลียร์อยู่แล้วครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องทางวินัยครับคราวนี้ประเด็นวันนี้ก็คือว่าผมต้องชื่นชมนะครับกรตรที่กล้านะครับชี้มูลความผิดนะครับร้ายแรงนะครับชี้มูลร้ายแรงนะครับ ของท่านต่อศักดิ์อดีตผบตรซึ่งผมก็ไม่คิดหรอกครับว่า ในยุคนี้จะมีใครกล้าทำนะครับ รวมถึงแม้กระทั่งตำรวจอีกสองร้อยนายเพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ใช้โอกาสเนี้ยคือโทษร้ายแรงเนี่ยมันมีอยู่สองอย่างอยู่แล้วนะครับก็คือปลดออก
ดำเนินการเนี่ยต้องเฉียบขาด และก็จริงจังตรงไปตรงมาท่านนายกรัฐมนตรีก็ประกาศแล้ว เรื่องการพนันออนไลน์ก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ในประเทศไทยเราถือว่าผิดกฎหมาย
ค่ะ
และนโยบายรัฐบาลเนี่ยถือว่าต้องปราบปรามอย่างจริงจัง
อืม
ถ้าใครเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องดำเนินการอย่างตรงไปตรงมา
ถูกผมเนี่ยนะครับตรวจสอบมาตั้งแต่ปี เข้าบัญชี เข้าบัญชีกสิกรไทยของคุณชนภัทรนะครับ เจ็ดสิบสองล้านบาท ท่านดูนะครับท่านปปง เฉพาะชนภัทรเนี่ยเจ็ดสิบสองล้านบาทนะครับนะอันนี้ของ ของที่รับจากบอสตาลมาอะไรพวกเนี้ยนะครับ เจ็ดสิบสองล้านนะครับที่ที่รับเข้าของบัญชีกสิกรไทยของชนภัทรมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสามเป็นต้นมานะครับ แล้วก็ ผมให้ดูยอดนี้นะครับ คุณชนภัทรเนี่ยนะครับ รับเงินจากเว็บพนันนะครับ ในเครือข่ายทั้งหมดนะครับ ยอดเงินหนึ่งร้อยล้านนะครับ หนึ่งร้อยล้านสามสามแสนหนึ่งหมื่นนะครับอันนี้รวมแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกล้านนะครับไม่เกี่ยวกับที่เขาไปชี้แจงปปชว่ามีทรัพย์สินประมาณอีกเก้าสิบกว่าล้านนะครับแล้วก็ไม่รวมกับที่พี่ไตรรงค์
โจ๊กออกมาแถลงแฉเข้าสู่กรรมาธิการพรรคส้มพรรคส้มก็ตอกย้ำเรื่องแก๊งสแกมเมอร์ นะครับก็ไปลาก นะอัจฉริยะมาด้วยมาแฉอีกนะไปลาก นะครับ อีกหลายคนนะเข้ามาในเกมในการแฉแฉไปแฉมาก็มีการอายัดทรัพย์กฤษนะซึ่งเป็นสสพรรคลุงป้อมมาก่อนและไปอยู่กับธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นรองโฆษกนะครับซึ่งก็แฉไปแฉมาจนเป็นที่มาของการอายัดทรัพย์นะเงินจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบล้านบาท นะทางโจ๊ก ทางอัจฉริยะบอกว่าไม่ได้มีเงินแค่นี้เขามีเงินเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ล้านทำไมยึดแค่สามสิบห้าล้านก็แถลงในกรรมาธิการ ในขณะที่นักวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นตำรวจนะครับไม่ว่าจะเป็นทหารหรืออดีตตำรวจก็มองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ นะฮะ เกิดจากตำรวจมีแบบกินหญ้าแล้วก็มีแบบกินเนื้อ หรือกินมากหรือกินน้อย นะครับ ซึ่งเขาก็วางหลัก การบริหาร นะครับในกรณีเรื่องของคอร์รัปชันนะฮะไว้ในกรอบกว้างๆนะครับและทำให้ประชาชนได้เห็นชัดเจนว่ามีการทุจริตคอร์รัปชันมีการเรียกเก็บสวย ทุกวัน ตำรวจก็ออกมาปฏิเสธโดยเฉพาะสำนักงานตำรวจแห่งชาติว่าไม่มีนะฮะบิ๊กต่ายก็บอกว่ามี คนเก็บสวย นะครับเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ตำรวจไม่ดีนะก็มีการเปิดเผยว่าตำรวจปีหนึ่งๆเนี่ยนะฮะ ถูกดำเนินคดีไปเป็นจำนวนมากนับร้อยคนทีเดียวต่อปี นะครับตั้งแต่นายพลพลเอกเป็นต้นไปไล่ลงไปข้างล่างเลย มีการดำเนินคดีตามกฎหมายมีการปลดออกมีการไล่ออก ไปกว่าห้าร้อยคนนะซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่ค่อนข้างจะมาก ในขณะที่บิ๊กโจ๊กก็สวนบิ๊กต่าย บอกว่า ถ้ามีตำรวจดีเก้าสิบเก้าคนก็แสดงว่ามี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะที่มีการเรียกรับผลประโยชน์หรือเรียกเก็บสวยใช่ไหมนะฮะก็เป็นวาทกรรมโต้เถียงกันไปมา พลอากาศพลตำรวจเอกเอก ก็ไปชี้แจงว่าไม่เคยมีการเก็บสวยนู่นนี่นั่นนะ ก็ก็เป็นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาแต่ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ย <coughs> ผมแปลกใจไหมก็ผมพูดตลอดไม่แปลกใจหรอก ต้นเหตุมาจากอะไร กระบวนการโกงฮะ ประเทศไทยเนี่ยมันโกงมาจากไหน มันโกงมาจาก เริ่มต้นจากนายกรัฐมนตรี ก่อนเลยนะตัวแปรต้นเลย จากนายกรัฐมนตรีนะครับบางคนเฮ้ยนายกรัฐมนตรีไปโกงได้ไง นะ คนอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะตั้งพรรคการเมือง พรรคการเมืองที่ตั้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือ พอตั้งพรรคการเมืองคือนิติบุคคลเสมือนบุคคล แล้วก็เอาคนมารวมกันเอาคนดังคนดีคนเด่นมาแต่เอามาซื้อซื้อมา แล้วเอาเงินให้พวกนี้แจกแจกแจกให้พวกนี้ไปซื้อประชาชนอีกทีหนึ่ง พอซื้อประชาชนอีกทีหนึ่ง ประชาชนเลือกสสเข้ามาสสก็จะมาโหวต มาโหวตให้ใคร มาโหวตให้กับ นักการเมือง มาโหวตให้เจ้าของพรรคเป็นรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าพรรค เป็นแบบนี้มาตลอด เก้าสิบสี่ ปี นะครับยิ่ง แก้ธรรมนูญ ล้มธรรมนูญไอ้พวก นักโกงเมืองอะพูดง่ายๆ นะฮะก็จะใช้วิธีการนี้ นะโกงแล้วโกงอีกโกงแล้วโกงอีกนะครับและก็โกงมาจนจนกระทั่งถึง การเป็นนายกรัฐมนตรี ทักษิณเป็นคนแรกนะครับที่เป็นนายกรัฐมนตรีและติดคุกเพราะคดีทุจริตคอร์รัปชัน ส่วนก่อนหน้านั้น จอมพลป.พิบูลสงครามติดคุกเพราะเสียสละเพื่อประเทศชาติ นะครับสังเกตไหมฮะวันที่มีคำพิพากษา ของทักษิณว่าต้องกลับไปติดคุกอนุทินน่าเสียเลย นะฮะและการเดินทางไปยังประเทศจีนเนี่ย นะฮะ ได้พูด กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิง นะได้มีคำพูดถึงพระเจ้าอยู่หัวว่าการแก้ไขปัญหาของประเทศเนี่ย ต้องแก้ไขปัญหาเรื่องของ ทุจริตคอร์รัปชัน <laughs> ก็คงจะเป็นประเด็นหลัก ตอนนี้ทำไมข้าราชการถึง เขาเรียกว่ามีการทุจริตไม่ใช่เฉพาะตำรวจนะครับที่เก็บสวยเนี่ยทุกหย่อมหญ้า นะฮะ และก็ลามไปยังองค์การบริหารส่วนท้องถิ่น เก็บสวยหมด เรียกสินบนหมด นะฮะ ซึ่งพวกเราประชาชนกับผมก็ประชาชนไปก็เจอ ทุกหย่อมหญ้าเรียกผลประโยชน์ การจัดกิจกรรม การจัดงาน นะฮะการลงพื้นที่การทำทุกอย่างเรียกเก็บสวยทุกอย่าง การเรียกเก็บสวยทุกอย่างเพราะอะไร นะครับ ก็เพราะเรื่องของผลประโยชน์เพราะข้าราชการไปดูตัวแบบนักการเมือง นะครับคือนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีรัฐมนตรีกระทรวงต่างๆก็จะมีสสอยู่ในแก๊งและเอาเงินภาษีของประชาชนนะฮะ มา ให้กับบรรดาสส ผมเรียนให้ทราบนะ ตอนนี้ พรรคการเมืองต่างๆเนี่ย จ่ายกันคนละสองล้านสองล้านทำอะไรบ้างไปทำ ไอ โอ หนึ่ง สองไปซื้อเสียงซื้อหัวคะแนนอยู่ตอนนี้เริ่มซื้อหัวคะแนนจ่ายเงินให้หัวคะแนนละ นะค่อยๆทยอยจ่ายทำ ไอ โอ ทำ ไอ โอ ก็ทำคลิปวิดีโอทำ ไอ โอ ต่อว่าคนนั้นต่อว่าคนนี้หาเสียงให้กับตัวเองจะมาดูผลงานดูมาเอามาเอาเงินไปเอาเงินไปเงินไป เพื่อไปซื้อเสียงเพื่อให้ได้เป็นสสแล้วก็มาเลือก นะฮะเจ้าของพรรคให้เป็นนายกรัฐมนตรีให้เป็นรัฐมนตรีนั่นคือสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ตอนนี้ นะครับข้าราชการก็ปรากฏว่าการจะทุจริตได้ ก็ต้องอาศัยข้าราชการ นะครับก็เลยเป็นที่มาของการทุจริตของข้าราชการไม่ว่าจะเป็นตำรวจไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดๆก็แล้วแต่เนี่ย ก็ต้องมีการส่งสวยให้นักการเมืองดำเนินการ ตั๋วนักการเมืองคือตั๋วใหญ่สุด นะครับตอนนี้ไปทุกหย่อมหญ้าครับ การทุจริตแบบนี้ไปทุกหย่อมหญ้า การจะแก้ไขปัญหาการทุจริตแบบนี้ได้เนี่ย ถามไอ้ทุจริตเอาเงินของใครเงินของพวกเราเงินภาษีพวกเรา ที่จ่ายภาษีทั้งทางตรงและทางอ้อมซึ่งร้อยละเจ็ดสิบเป็นภาษีทางอ้อมเนี่ยเป็นเงินของพวกเราทั้งนั้นจ่ายเสร็จแล้วยังไงต่อ นะจ่ายเสร็จแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมานะครับก็ แจก แจกและก็จ่าย จ่ายแล้วก็ เอามาเป็นกระเป๋าของตัวเอง บางพรรคการเมืองเนี่ยนะฮะใช้วิธีการให้เงินสสทีละสองร้อย สามร้อยล้านต่อคน นะครับแล้วก็คุณไปโกงเอาเอง บางพรรคการเมืองใช้วิธีการรวมศูนย์ นะครับรวมศูนย์คือยังไง คือเอาเงินมารวมไว้ที่พรรคแล้วถึงเวลาปุ๊บ พรรคก็จ่ายเป็นโบนัสให้ บางพรรคก็ให้เดือนละหนึ่งร้อยล้านปีละหนึ่งร้อยล้านนะครับ บางพรรคก็ทยอยให้ทยอยให้ เอาเงินมาจากไหนเงินภาษีของประชาชน คือเงินภาษีของพวกเราวิธีแก้ทำยังไงต้องแก้ที่ตัวแปรต้นนะที่มาของนายกรัฐมนตรีที่มาของคณะรัฐมนตรี และที่มาของสสจึงจะแก้ไขปัญหาทุจริตคอร์รัปชันตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำคือองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นได้นั่นเอง การเมืองคือการแสวงหาอำนาจ นักการเมืองคือนักแสวงหาอำนาจ อำนาจที่ยิ่งใหญ่คืออำนาจการปกครองประเทศ ประชาชนจึงต้องรู้จักนักการเมืองและพรรคการเมืองอย่างลึกซึ้งก่อนจะมอบอำนาจให้กับนักการเมือง ขอบคุณที่บอกต่อ ขอบคุณที่แชร์ต่อ ขอบคุณที่เล่าต่อ ขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนา สวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ